วิ่งส่งอาหารให้ได้ 1,000 บาท มาดูกันครับว่าผมจะใช้เวลากี่ชั่วโมง และวันนี้ผมจะได้ทั้งหมดกี่ออเดอร์ ไปดูกันครับ ออเดอร์ที่ 2แมคโดนัลล์35 บาท ออเดอร์ที่ 3 เป็นร้านกาแฟ ออเดอร์ที่ 4 และออเดอร์ที่ 5 142 บาท ออเดอร์ที่ 5 ส่งโคตรไกล 11 โมง 30 นาทีร้านทูเซมอนฮะออเดอร์ที่ 6 ที่ 7 50 บาท ออเดอร์ที่ 7 มาละอาอี เที่ยง 12 นาฬิการ้านชาตามมือได้ค่ารอบ 35 บาท ออเดอร์ที่ 9 และออเดอร์ที่ 10 62 บาท โรตีชาชาออเดอร์ที่ 10 เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกากหมูอยุธยา ออเดอร์ที่ 11 และ 92 46 บาท ออเดอร์ที่ 13 40 บาท ออเดอร์ที่ 13 14 55 บาท ออเดอร์ที่ 14 เป็นร้านตู้กับข้าว บ่าย 2:20 ออเดอร์ที่ 16 17 ร้านหาจิบัง 60 บาท ออเดอร์ที่ 18 35 บาท
สรุปวันนี้ผมได้ทั้งหมด 18 ออเดอร์ 722 บาท